สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวพัชรพรจันดาเลขที่ 6 ค่ะ
ดิฉันนางสาวรัตนวลัยเลขที่ 7 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมราพรอำลาจันทร์เลขที่ 8 ค่ะ
ดิฉันนางสาวญารินดา ดีนอกเลขที่ 12 ค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิดาทองคำเลขที่ 13 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมา present เรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรมกันค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะแรกพี่ๆคิดว่ามีลักษณะยังไงคะ
ใช่อุตสาหกรรมการทอผ้าไหมคะ
ถูกต้องค่ะ การประดิษฐ์ด้านอุตสาหกรรมการทอผ้าคือระยะแรกนะคะ และสิ่งใดนำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่ 2 กันคะ
อะไรเหรอคะพี่อ๋อม
นั่นก็คือการผลิตเหล็กกล้านั่นเองค่ะ สาเหตุของการปฏิวัติอุตสาหกรรม 1. การสำรวจทางทะเล และการแสวงหาอาณานิคม 2. การก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ 3. ความมั่นคงและเสรีภาพทางการเมืองในยุโรปค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรม การเปลี่ยนแปลงการใช้แรงงาน คนและสัตว์ มาเป็นเครื่องจักรที่สลับซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 18 นั่นเองค่ะ
การปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ เกิดขึ้นเนี่ยในประเทศแรกเนี่ยก็คือประเทศอังกฤษค่ะทุกคน ซึ่งในระยะแรกเนี่ยเรียกว่าพลังไอน้ำค่ะ ซึ่งต่อมาเกิดเป็นเครื่องจักรของเจมส์วัตต์นะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะที่2เนี่ยก็คือเริ่มจากแก๊สน้ำมันปิโตรเลียมและไฟฟ้าค่ะ และถ่านหินไฟฟ้านำมาเป็นพลังงานหลักของอุตสาหกรรมด้านเกษตรกรรมค่ะทุกคน และการปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะแรกเนี่ยก็เกิดขึ้นในคศ 1760 ค่ะ เรียกว่าสมัยพลังแห่งไอน้ำค่ะทุกคน เนื่องจากมีการค้นพบพลังไอน้ำและพลังน้ำนะคะ ในเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมทอผ้า และอังกฤษมีแหล่งถ่านหินและเหล็ก ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะคุณนะทุกคน การปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะแรกเนี่ยข้อหนึ่งแรกๆเลยนะคะทุกคนก็คือการอุตสาหกรรมทอผ้าสิ่งประดิษฐ์ในระยะแรกๆเนี่ยก็คือมีทั้งหมด 3 เครื่องจักรเลยนะคะ เครื่องแรกเนี่ยก็คือ เครื่องปั่นด้าย spinning mule และเครื่องทอผ้ากี่กระตุกนะคะ 3 เครื่องทอผ้าผูกทอผ้าค่ะข้อที่ 2 ใหญ่เลยนะคะนี่ก็คือเครื่องจักรไอน้ำของเจมส์วัตต์นะคะ เป็นนักประดิษฐ์ชาวสกอต ปีคศ 1786 ค่ะทำให้เกิดอุตสาหกรรมทอผ้าในอังกฤษที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะทุกคน
แล้วก็จะมาต่อจากของพี่หนิงเลยนะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะแรกข้อที่3นั่นก็คือ อุตสาหกรรมเหล็กค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะรางรถไฟ ตู้รถสินค้าของรถไฟ จึงมีผู้เรียกการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงแรกว่า การปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคเหล็กค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะที่2นี้เกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ประมาณปีคศ 1860 ถึงปี 1914 นะคะ ได้มีการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการผลิตอุตสาหกรรมค่ะ เป็นยุคที่ใช้เชื้อเพลิงจากก๊าซธรรมชาติ น้ำมันปิโตรเลียม และไฟฟ้าค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในระยะที่ 2 มีอุตสาหกรรมที่สำคัญนะคะ คืออุตสาหกรรมที่ผลิตเครื่องจักรกลที่ทำด้วยเหล็กกล้า และอุตสาหกรรมเคมี จึงมีผู้เรียกการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงที่ 2 นี้ว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคเหล็กกล้าค่ะ ความก้าวหน้าและการขยายตัวของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ 1. ได้มีการค้นพบวิธีการผลิตเหล็กกล้า และการใช้พลังงานใหม่ๆ แทนถ่านหิน ได้แก่พลังงานจากก๊าซน้ำมันปิโตรเลียม และไฟฟ้าทำให้อุตสาหกรรม ขยายตัวได้อย่างรวดเร็วและเมื่อเหล็กกล้ามีราคาถูกลงทำให้อุตสาหกรรมหนัก เช่น การคมนาคม และการผลิตเครื่องจักรกลต่างๆ พัฒนาก้าวหน้าขึ้น ข้อที่ 2 นะคะ การขยายตัวของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในทวีปยุโรปค่ะ ประเทศใน ยุโรปหลายประเทศประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรม โดยเฉพาะเยอรมนีค่ะ กลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมก้าวหน้า และเป็นคู่แข่งที่สำคัญของอังกฤษค่ะ
ต่อความก้าวหน้าและการขยายตัวของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ข้อ 3 ค่ะ การเกิดประเทศผู้นำด้านอุตสาหกรรมโลก ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 อังกฤษเป็นประเทศผู้นำด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก และเยอรมนีเป็นประเทศที่มีระดับการพัฒนาใกล้เคียงมากที่สุดจนกระทั่งเกิดประเทศคู่แข่งเพิ่มขึ้นได้แก่ สหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียตและญี่ปุ่นค่ะ ข้อ 4 การเกิดระบบการบริหารและการจัดการอุตสาหกรรมทำให้เกิดการบริหารทำในระบบโรงงาน ที่มีประสิทธิภาพเช่น มีการแบ่งการทำเป็นฝ่ายค่ะ ผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ข้อ 1 การเพิ่มจำนวนของประชากรโดยเฉพาะประเทศอังกฤษและเยอรมนี มีอัตราการเพิ่มของประชากรสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจจากเกษตรกรรมมาเป็นอุตสาหกรรม ข้อ 2 การขยายตัวของสังคมเมือง เกิดเมืองใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การอพยพของผู้คนในชนบทเข้ามาทำงานในเมืองทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมาโดยเฉพาะ ชุมชนแออัดและเกิดอาชีพใหม่ๆค่ะ ข้อ 3 การแสวงหาอาณานิคมและลัทธิจักรวรรดินิยม ประเทศยุโรปที่มีการปฏิวัติและผลิตด้านอุตสาหกรรมจำเป็นต้องแสวงหาแหล่งวัตถุดิบและขยายตัว ระบายสินค้าที่ผลิตจึงเกิดการแข่งขันกัน การแสวงหาอาณานิคมในทวีปแอฟริกาและเอเชียค่ะ ข้อ 4 ความเจริญก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมในคริสตศตวรรษที่ 20 ทำให้เกิด โลกมีการพัฒนาการผลิตอุตสาหกรรมก้าวหน้า มีการนำวัสดุอื่น ๆ ที่ใช้มาผลิตแทนวัสดุธรรมชาติ เช่น พลาสติก และโลหะ ที่มีน้ำหนักเบา ระบบใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานค่ะ แนวคิดเสรีภาพ ในต้นคริสตศตวรรษที่ 19 แนวคิดเสรีนิยมก่อให้เกิดการเรียกร้องการปฏิรูปการเมืองเป็นประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ที่มีประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารปกครองประเทศ โดยเลือกผู้แทนเข้าไปในรัฐสภาค่ะ และการมีรัฐธรรมนูญที่เป็นหลักกฎหมายของการปกครองและมีกลไกตรวจสอบ และถ่วงดุลอำนาจทางการเมือง การมีความเสมอภาคต้นทางการเมือง การยอมรับเป็นปัจจุบันและบุคคลนิยมค่ะ จอห์น ลอคนักคิดเสรีภาพเสนอแนวคิดการมีสิทธิเสรีภาพที่เสนอแนวคิดเรื่อง การมีสิทธิเสรีภาพของปัจเจกบุคคลค่ะ
ต่อไปนะคะ แนวคิดเสรีนิยม เน้นเสรีภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจ อดัม สมิธ บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์โลก ผลงานที่สำคัญก็คือ The Wealth of Nations เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนทำอะไรเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว แนวคิดเสรีนิยมเชื่อว่ารัฐควรให้อิสระแก่นายทุนในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างเสรี ให้ดำเนินไปตามกลไกตลาดค่ะ ต่อไปค่ะ แนวคิดจักรวรรดินิยม เป็นแนวคิดของชาติมหาอำนาจยุโรปที่จะขยายอำนาจค่ะ และอิทธิพลของตนเข้าครอบครองดินแดนที่ล้าหลังและด้อยความเจริญในทวีปต่างๆ ค่ะ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทั้งการเมืองและเศรษฐกิจเช่น แหล่งวัตถุดิบ และตลาดระบายสินค้า ชาวยุโรปยึดครองดินแดนของชนชาติต่างๆ ในรูปของการล่าอาณานิคม ต่อไปนะคะ แนวคิดชาตินิคม เกิดขึ้นในคริสตศตวรรษ 19 เป็นผลสืบเนื่องจากปฏิวัติฝรั่งเศส คศ 1789 การก่อตัวของแนวคิดเสรีนิยมที่เรียกร้องเสรีภาพในด้านต่างๆ ซึ่งรวมถึงเสรีที่มีอิสระจากอำนาจการคุกคามศัตรูภายนอกด้วย ต่อไปนะคะ แนวคิดสังคมนิยม แนวคิดสังคมนิยมของคาร์ล มาร์กซ์เกิดขึ้นเพื่อต่อต้านระบบทุนนิยมให้ชนชั้นกรรมกรรวมกลุ่มกันค่ะ ในการต่อสู้กับนายทุน ไม่มีให้การขูดรีด ไม่มีการแย่งชนชั้น เพื่อสร้างสังคมให้เสมอภาคกันค่ะ แนวคิดนี้เป็นที่นิยมสังคมมาก เนื่องจากประชากรที่เป็นชนชั้นกรรมกรมีจำนวนมาก มีผลต่อประวัติรัสเซียในปี คศ 1917 จนเกิดระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ครั้งแรกของโลกค่ะ